เครื่องบินลำนั้นไม่มีใครเคยเจอซากแต่วันนี้มีคนหนึ่งกลับมาพร้อมกล่องดำที่ไม่ควรเปิดเสียงจากในกล่องนั้นทำให้โลกทั้งใบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนี่คือเรื่องราวของมีนาหญิงสาวผู้เปิดประตูสู่เมืองแห่งเงาเมื่อเธอค้นพบว่าความกลัวที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในความมืดแต่อยู่ในตัวเราเอง เสียงหัวเราะของนักเรียนดังขึ้นทั่วสนามบินทุกคนตื่นเต้นกับทริปครั้งนี้เป็นการเดินทางกับอาจารย์ไปเมืองใหญ่เมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความฝันลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านกลิ่นกาแฟจากร้านใกล้ๆลอยมาแตะจมูกทุกคนถือบัตรขึ้นเครื่องพร้อมรอยยิ้มแต่อยู่ๆเสียงประกาศเรียกเที่ยวบินกลับเงียบลงแสงไฟในอาคารกระพริบเด็กสาวคนหนึ่งหันมองเพื่อนด้วยความงง ไฟดับเหรอเธอถามเบาๆไม่มีใครตอบเพราะทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นฟ้าครึ้มเหนือสนามบินลมแรงพัดจนป้ายล้มกระแทกพื้นเจ้าหน้าที่รีบประกาศให้ทุกคนขึ้นเครื่องโดยเร็วทุกคนจึงรีบวิ่งไปพร้อมเสียงฝนที่เริ่มตกหนักในเครื่องบินเสียงหัวใจเต้นแรงดังปนกับเสียงเครื่องยนต์นักเรียนชายคนหนึ่งพูดติดตลกเหมือนหนังสยองเลยนะแต่ไม่มีใครหัวเราะเพราะท้องฟ้านอกหน้าต่างมืดสนิทเหมือนหมึกเครื่องบินสั่นแรงแสงไฟในห้องโดยสารกระพริบถี่อาจารย์รีบปลอบนักเรียน ไม่เป็นไรแค่พายุผ่านแต่เสียงเครื่องยนต์กลับดังผิดจังหวะร่างของทุกคนเริ่มโยกไปตามแรงสะเทือนเสียงร้องดังขึ้นทีละคน หน้าต่างด้านข้างเผยให้เห็นแสงประหลาดสีเขียวมันส่องลอดเข้ามาเหมือนมีบางสิ่งบินอยู่ข้างนอกนักเรียนหญิงคนหนึ่งหลับตาแน่นเธอรู้สึกเหมือนแรงดึงมหาศาลกำลังพาเครื่องบินขึ้นสูง สูงเกินกว่าที่มนุษย์ควรอยู่ได้เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกันทั่วเครื่องแล้วทุกอย่างเงียบสนิทเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งเครื่องบินหยุดนิ่งอยู่กลางสนามกว้างมีหมอกสีเทาปกคลุมทั่วรอบไม่มีสัญญาณไม่มีเสียงนกไม่มีลมหายใจอื่น นักเรียนทั้งกลุ่มมองหน้ากันด้วยความตกใจอาจารย์ก้าวลงก่อนคนแรกพื้นดินเย็นเฉียบจนรู้สึกทะลุรองเท้าเขาก้มลงแต่แล้วรีบชักมือกลับเพราะใต้ฝ่ามือของเขาไม่ใช่ดินแต่มันคือพื้นโลหะเย็นจัดและในเงาสะท้อนนั้นเขาเห็นใบหน้าของตัวเองแต่ใบหน้านั้นกำลังยิ้มอยู่เสียงลมหายใจของทุกคนดังขึ้นพร้อมกัน ไม่มีใครกล้าขยับอาจารย์ค่อยๆเงยหน้ามองไปรอบๆหมอกสีเทาเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิตนักเรียนชายคนหนึ่งพูดเสียงสั่นนี่มันที่ไหนกันแน่ครับไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงก้องแผ่วเบาที่ลอยมากับลมเสียงนั้นคล้ายเสียงคนกระซิบแต่ไม่มีใครเห็นว่ามาจากไหน เด็กสาวชื่อมีนาหันไปมองด้านหลังเครื่องบิน เธอเห็นรอยเท้าบางอย่างลากยาวอยู่บนพื้นโลหะ มันเป็นรอยเท้าที่เปียก เหมือนใครเพิ่งเดินผ่านตรงนั้นเมื่อครู่ แต่ไม่มีคนอื่นอยู่ตรงนั้นเลย แค่เงาไหวๆที่หายไปในหมอก อาจารย์ตัดสินใจให้ทุกคนรวมกลุ่มกัน เขาบอกให้เดินตามเขาอย่างช้าๆ เพราะเขาเห็นแสงสว่างอยู่ไม่ไกล แสงนั้นเหมือนมาจากตึกสูงกลางเมือง แต่เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ ตึกนั้นกลับเหมือนละลายไปต่อหน้า เหลือเพียงเงาดำรูปร่างคล้ายคน มันยืนเรียงกันนิ่งๆเหมือนรูปปั้น เด็กชายอีกคนชื่อธันวาเอื้อมมือไปแตะ มันไม่ใช่คนจริงๆใช่ไหมครับ ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส เสียงโลหะดังแหลมขึ้นในหัวของทุกคน ทุกคนรีบถอยหลัง แต่เงาดำนั้นเริ่มเคลื่อนไหว มันยืดแขนออกช้าๆ นิ้วเรียวยาวเหมือนเหล็กคมกำลังชี้มาที่พวกเขา มีนาร้องไห้ เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แทรกเข้ากระดูก เหมือนพลังบางอย่างกำลังดูดเอาลมหายใจของเธอ อาจารย์รีบคว้าแขนเธอไว้และตะโกนให้ทุกคนวิ่ง พวกเขาวิ่งไปตามทางโลหะยาวไม่มีที่สิ้นสุด เสียงฝีเท้าดังก้องสะท้อนกลับมา แต่เสียงนั้นไม่ใช่ของพวกเขาเท่านั้น มีเสียงอีกชุดหนึ่งที่วิ่งตามมาติดๆ อย่าหยุด อาจารย์ตะโกน แต่ข้างหน้า ทางเดินกลับแตกออก กลายเป็นสะพานโลหะที่ทอดไปในความมืด เบื้องล่างคือเหวลึกที่ไม่มีจุดจบ ลมแรงพัดจนเกือบล้ม นักเรียนหลายคนร้องด้วยความกลัว เงาดำด้านหลังยังคงไล่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ พร้อมเสียงกระซิบที่เริ่มชัดเจนขึ้น กลับไป กลับไปที่ที่พวกเจ้ามา แต่ไม่มีใครรู้ทางกลับ ไม่มีเครื่องบิน ไม่มีท้องฟ้า มีเพียงความมืดและแสงสลัวที่ไม่เคยเปลี่ยน ธันวาหันกลับไปมอง และเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตรงเครื่องบินที่พวกเขาทิ้งไว้ มันมีรูปร่างเหมือนคน แต่ใหญ่เกินกว่าจะเป็นมนุษย์ ดวงตาของมันสว่างสีแดง มันยกหัวขึ้นช้าๆ และส่งเสียงคำรามต่ำ เสียงนั้นสะเทือนจนพื้นใต้เท้าสั่นไหว หมอกเริ่มเคลื่อนเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง มีนาเริ่มสั่น อาจารย์ เราจะกลับยังไง อาจารย์ไม่ตอบ เขาจ้องมองไปยังเหวตรงหน้า แล้วพูดเพียงประโยคเดียว เราอาจไม่เคยได้ออกจากที่นี่เลยตั้งแต่ต้น ลมหายใจของทุกคนหยุดลง เสียงกระซิบรอบตัวเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะที่แผ่วเบาแต่เยือกเย็น เหมือนคนมากมายอยู่ในหมอกนั้น หมอกค่อยๆแหวกออก เผยให้เห็นเมืองแปลกตาอยู่ไกลลิบ ตึกสูงตั้งตระหง่านแต่ไม่มีแสง ป้ายภาษาประหลาดเรืองแสงสีเขียวอ่อน เมืองนั้นนิ่งเงียบ เหมือนมันกำลังรอใครบางคนอยู่ และทันทีที่พวกเขาก้าวลงจากสะพาน เสียงประตูเหล็กขนาดใหญ่ด้านหลังปิดสนิท พร้อมเสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบิน ที่เริ่มทำงานขึ้นอีกครั้งโดยไม่มีใครอยู่ข้างใน เสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินที่พวกเขาทิ้งไว้ยังคงดังอยู่ไกลๆ แต่ไม่มีใครกล้าหันกลับไปมอง เพราะเสียงนั้นไม่ได้ฟังเหมือนเครื่องยนต์ธรรมดาอีกต่อไป มันเหมือนเสียงหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ดังเป็นจังหวะหนักแน่นและสม่ำเสมอ อากาศรอบตัวเย็นจนเริ่มจับไอ ทุกครั้งที่พวกเขาพูดหรือหายใจ จะเห็นไอสีขาวลอยออกจากปาก ทั้งๆที่ตอนแรกอุณหภูมิในที่นั้นอบอุ่น อาจารย์ก้าวนำทุกคนไปข้างหน้า พื้นโลหะเริ่มเปลี่ยนสีจากเทาเป็นเงิน ส่องแสงสะท้อนจากไฟสีเขียวที่ลอยอยู่เหนือพื้น แสงเหล่านั้นเหมือนลูกไฟเล็กๆล่องลอยไปตามเส้นทาง อย่าแตะต้องมันนะอาจารย์เตือนเสียงเข้ม แต่เด็กชายคนหนึ่งกลับยื่นมือไปโดยไม่ตั้งใจ ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสแสงนั้น เสียงกรีดร้องของเขาดังสถานฟ้า และร่างเขาก็ทรุดลงทันที มีนารีบเข้าไปดู แต่สิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ผิวหนังของเพื่อนคนนั้นเริ่มซีดกลายเป็นสีเงิน เส้นเลือดใต้ผิวกลายเป็นลายเรืองแสง และในดวงตาของเขา ไม่มีดวงตาอีกต่อไป มีเพียงแสงสีเขียวส่องวาบอยู่ในโพรงว่าง อาจารย์ดึงมีนาออกมา อย่ามองเขา มันไม่ใช่เขาแล้ว เสียงหัวใจของทุกคนเต้นแรงจนแทบระเบิด พวกเขารีบวิ่งต่อโดยไม่กล้ามองกลับ แต่เสียงฝีเท้าที่ตามหลังมาไม่หยุด มันเป็นเสียงเท้าของใครบางคน ที่เคยเดินกับพวกเขาเมื่อครู่ ตอนนี้กลับวิ่งอยู่ข้างหลังพร้อมเสียงโลหะขูดกับพื้น หมอกหนาทึบเริ่มแยกออก เผยให้เห็นประตูโบราณขนาดใหญ่ มีลวดลายวงกลมซับซ้อนเรืองแสงอยู่ตรงกลาง เสียงคล้ายหัวใจเต้นดังก้องจากภายในประตู มันคืออะไรธันวาถาม อาจารย์ไม่ตอบเขาเพียงก้มดูสัญลักษณ์บนประตู นี่ไม่ใช่ภาษาเราเขาพึมพำ แต่มันดูเหมือนเครื่องหมายคำสาป อยู่ๆแสงบนประตูเริ่มเปลี่ยนสี จากเขียวเป็นแดง และเสียงกระซิบรอบตัวกลับมาอีกครั้ง ดังพร้อมกันนับร้อยเสียง ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ทุกคนยืนนิ่ง ความกลัวแทรกเข้าไปในกระดูกจนขยับไม่ได้ แล้วประตูนั้นก็เปิดออกเอง กลิ่นเหล็กและกลิ่นเลือดโชยออกมาแรงจนแทบอาเจียน ข้างในเป็นบันไดหินทอดลงลึก มีหมอกสีดำไหลออกมาช้าๆ เสียงก้าวเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากข้างล่าง เหมือนมีบางสิ่งกำลังขึ้นมา อาจารย์หันไปทางนักเรียน พวกเธอต้องกลับไปที่เครื่องบิน แต่ในแววตาของเขามีบางอย่างผิดปกติ เหมือนเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าทางกลับยังมีอยู่จริงหรือไม่ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง มาจากข้างหลังพวกเขา เด็กชายที่กลายเป็นสีเงินเมื่อครู่ ยืนอยู่ตรงปลายสะพาน ร่างของเขาแข็งเหมือนรูปปั้นแต่ดวงตายังส่องแสง กลับมา เสียงเขาดังแผ่วเหมือนลมหายใจของคนตาย แล้วร่างของเขาเริ่มแตกเป็นเศษโลหะ ก่อนจะลอยขึ้นไปในอากาศ รวมตัวกันเป็นสัญลักษณ์เดียวกับบนประตู แสงสีแดงพลันสว่างวาบ และพื้นทั้งหมดเริ่มสั่นสะเทือน บันไดหินตรงหน้ากลายเป็นทางลาดหมุนวน ดูดทุกอย่างลงไปข้างล่างเหมือนหลุมดำ มีนาจับมืออาจารย์ไว้แน่น เราจะทำยังไงดีค่ะ อาจารย์ตอบเบาๆ บางทีเรากลับไปไม่ได้แล้ว เสียงคำรามดังขึ้นจากใต้พื้น แรงสั่นสะเทือนรุนแรงจนทุกคนล้ม แสงไฟทุกดวงดับลง เหลือเพียงความมืดสนิทและเสียงหัวใจของพวกเขาเอง และจากในความมืด มีเสียงเด็กพูดขึ้นเบาๆ อาจารย์ครับ ข้างล่างมีคน เหมือนพวกเราเลย แต่เสียงนั้นไม่ใช่ของเพื่อนคนใด เพราะทันทีหลังจากนั้น เสียงทุกเสียงในที่นั้น หายไป มีเพียงลมหายใจที่ไม่รู้ว่ามาจากใคร กำลังอยู่ข้างหูของมีนา กระซิบแผ่วเบาเพียงคำเดียว ตื่นขึ้นมา เงียบ ความเงียบที่หนักจนเหมือนเสียงทั้งหมดในโลกหยุดลง มีนาค่อยๆลืมตา เธออยู่ในที่เดิมหรือเปล่า หมอกสีดำจางไปทีละน้อย เผยให้เห็นพื้นโลหะเย็นเฉียบที่ยังคงส่องแสงสีแดงอ่อนจากรอยแตกใต้เท้า เธอหายใจแรง เสียงหัวใจดังสะท้อนในหู แต่เมื่อหันไปมองรอบตัวไม่มีใครอยู่เลย อาจารย์หายไป เพื่อนทุกคน หายหมด มีนาเรียกชื่อเพื่อน เสียงของเธอดังก้องกลับมาเหมือนมีคนพูดซ้ำจากที่ไกลมาก เธอเริ่มเดินตามเสียงสะท้อนนั้นไป แต่ทุกย่างก้าวทำให้พื้นใต้เท้าสั่น เหมือนมันมีสิ่งมีชีวิตข้างใต้ที่กำลังเคลื่อนไหว เธอหยุด หายใจเข้าช้าๆ และมองเห็นบางอย่างลอยอยู่ในอากาศ เป็นรูปภาพเล็กๆ ภาพถ่ายของพวกเขาตอนอยู่ที่สนามบิน ในรูปทุกคนยิ้ม แต่ตอนนี้ใบหน้าพวกนั้นกลับถูกขีดเป็นรอยสีดำทับตา มีเพียงหน้าของมีนาเท่านั้นที่ยังชัดเจน ทำไมเธอกระซิบ แต่ก่อนที่เธอจะคิดต่อเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงของอาจารย์ อย่าพูดเสียงดังเขากำลังฟังอยู่ มีนาหันขวับ อาจารย์ยืนอยู่ในหมอกเงาร่างเขาดูสูงกว่าปกติเล็กน้อย ผิวซีดเหมือนแสงไฟสีเขียวสะท้อน ในตาของเขามีประกายแปลกๆเหมือนคนที่ไม่ได้หลับมาหลายวัน อาจารย์ ทุกคนหายไปไหนคะ เขายิ้มเบาๆ พวกเขาไม่ได้หายไปไหนพวกเขาแค่ตื่นก่อนเธอ มีนาไม่เข้าใจ เธอถอยหลังช้าๆ ตื่น หมายความว่ายังไง อาจารย์ก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขาเริ่มบิดเบี้ยว ก็ที่นี่ไม่ใช่โลกจริงไงมีนา แสงไฟรอบตัวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เสียงคล้ายระฆังดังขึ้นจากไกลๆ และเงาของอาจารย์เริ่มยืดยาวจนเกือบถึงเท้าของเธอ ที่นี่คือเมืองแห่งเงาเมืองที่ถูกสร้างจากความทรงจำของผู้โดยสารที่หายไป เขาพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำ ทุกคนที่มาที่นี่จะเห็นสิ่งที่ตัวเองกลัวที่สุด และจะอยู่กับมัน ตลอดไป มีนาเริ่มถอยหลัง ไม่ มันต้องมีทางออกสิ อาจารย์หัวเราะเบาๆ เธอยังไม่เข้าใจเหรอ เครื่องบินนั่นไม่เคยบินถึงเมืองปลายทางเลยมันตกระหว่างทาง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาด ภาพความทรงจำแล่นวาบในหัวของเธอ เสียงกรีดร้องในเครื่องบิน แสงไฟสีเขียว แรงสั่นสะเทือนครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง ไม่ ไม่จริง เธอร้อง แต่น้ำตากลับไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว อาจารย์เดินเข้ามาใกล้ เธอจำไม่ได้เหรอว่าใครเป็นคนขับเครื่องบินลำนั้น มีนาเริ่มสั่น ภาพปรากฏขึ้นตรงหน้า นักบินที่หันมามองเธอก่อนเครื่องตก ใบหน้าเขา คือใบหน้าเดียวกับอาจารย์ ร่างของมีนาสั่นสะท้าน อาจารย์ นั่น เขายิ้มอีกครั้ง ฉันแค่พาเธอมาส่งในที่ที่ควรอยู่เท่านั้น พื้นโลหะเริ่มแตกเป็นรอยลึก แสงสีเขียวพุ่งขึ้นมาจากด้านล่าง เธอกรีดร้องและวิ่งหนีแต่ทุกย่างก้าวเหมือนย่ำอยู่ที่เดิม เสียงของเพื่อนๆเริ่มดังขึ้นรอบตัว มีนา มานี่สิ อย่าหนีเลย เราจะอยู่ด้วยกัน เธอมองไปรอบๆ ร่างของเพื่อนแต่ละคนปรากฏขึ้นทีละคน แต่ทุกคนมีแสงสีเขียวในตา รอยยิ้มกว้างเหมือนรูปปั้น พวกเขาเดินเข้ามาใกล้ วงกลมของแสงล้อมรอบเธอไว้ พื้นเริ่มแยกออกเผยให้เห็นทะเลของเงาดำที่กำลังรออยู่ข้างล่าง มีนากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอกลับไม่ดังออกมา เหมือนมีบางสิ่งปิดลำคอไว้ ทันใดนั้นแสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง และเธอตื่น อยู่ในที่นั่งบนเครื่องบิน รอบตัวคือเพื่อนๆที่ยังคงยิ้มพูดคุย เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น เสียงกัปตันดังขึ้นจากลำโพง ผู้โดยสารทุกท่านโปรดรัดเข็มขัดเครื่องบินของเรากำลังเตรียมลงจอดที่เมืองเซอร์ฟาเรีย มีนามองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเป็นสีเขียวเรืองแสง และเมืองที่อยู่ด้านล่าง คือเมืองเดียวกับในความฝันนั้น เธอหันไปมองเพื่อน ทุกคนค่อยๆหันกลับมามองเธอพร้อมกัน รอยยิ้มของพวกเขานิ่งสนิท และดวงตาส่องแสงสีเขียวสดเหมือนกันทุกคน เสียงประกาศสุดท้ายดังขึ้นอีกครั้ง ขอต้อนรับสู่ เมืองแห่งเงา เสียงเครื่องยนต์ดับลง พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆที่ก้องอยู่ทั่วเครื่องบิน เสียงหัวเราะแผ่วเบายังคงก้องอยู่ในห้องโดยสาร มันไม่ได้ดังจากคนใดคนหนึ่ง แต่มันดังมาจากทุกที่ จากเพดานจากพื้นและจากในอกของเธอเอง มีนานั่งนิ่ง เธอหายใจถี่รู้สึกเหมือนอากาศในเครื่องบินเริ่มหนัก ทุกครั้งที่เธอสูดเข้าเธอได้กลิ่นเหล็ก กลิ่นคาวคล้ายเลือดจางๆลอยมากับลม ไฟในห้องโดยสารสลัว แสงสีเขียวจากหน้าต่างสะท้อนเข้ามา ทุกคนยังคงยิ้ม แต่ไม่มีใครพูดสักคำ กัปตันพูดต่อ กรุณานั่งให้เรียบร้อยเครื่องบินของเราจะลงจอดในอีกสิบนาที เสียงนั้นนิ่งราบเรียบเกินไป เหมือนเป็นเสียงของเครื่องจักรไม่ใช่มนุษย์ มีนาเริ่มสังเกต ปลายนิ้วของเพื่อนที่นั่งข้างๆเย็นจัด เมื่อเธอแตะมันไม่ใช่ผิวมนุษย์ แต่มันแข็ง คล้ายโลหะ เธอดึงมือกลับ หัวใจเต้นรัว หายใจแทบไม่ออก เสียงหัวเราะกลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้ดังจากแถวหลัง เธอหันไป เห็นอาจารย์นั่งอยู่ตรงทางเดิน เขามองตรงมาที่เธอ ในมือเขาถือกล่องดำขนาดเท่าฝ่ามือ กล่องนั้นเปิดอยู่นิดๆ และภายในมีแสงสีเขียวส่องออกมา ดีใจไหมที่กลับมาที่นี่อีกครั้ง เสียงของเขาเบาแต่ก้องในหัวเธอ เมืองแห่งเงาไม่ลืมใครเลยมีนา เธอสั่น ฉันไม่เข้าใจ พวกเรามาที่นี่ทำไม อาจารย์ยิ้ม เพราะพวกเธอเลือกเอง ที่นี่คือที่ที่ความกลัวกลายเป็นความจริง ทุกคนที่ก้าวเข้ามาในเมืองนี้ จะได้อยู่กับสิ่งที่ตนกลัวที่สุดตลอดไป มีนาเริ่มร้องไห้ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ เธอพยายามปลดเข็มขัดนิรภัย แต่เข็มขัดรัดแน่นจนขยับไม่ได้ เครื่องบินเริ่มสั่น หน้าต่างด้านนอกเผยให้เห็นทิวทัศน์ของเมืองเบื้องล่าง ตึกสูงเรียงรายไม่มีแสงไฟ มีหมอกสีเขียวลอยวนรอบตึกเหมือนกำลังมีลมหายใจ แล้วบางอย่างขยับในหมอกนั้น ไม่ใช่คน แต่เป็นเงาที่เคลื่อนไหวเหมือนของเหลว พวกมันแหงนหน้าขึ้นมามองเครื่องบิน และยิ้มพร้อมกันทุกตัว เสียงโลหะขูดดังขึ้นจากใต้ท้องเครื่อง ราวกับมีบางสิ่งเกาะติดอยู่ เครื่องบินสั่นแรงขึ้นอีก ไฟในห้องโดยสารกระพริบถี่ อาจารย์ยังคงนั่งนิ่ง ถึงเวลาแล้วเขาพูด ทุกครั้งที่มีคนกลัวเมืองนี้จะเติบโตขึ้น และตอนนี้เมืองแห่งเงากำลังหิวมาก แสงสีเขียวจากกล่องในมือเขาพุ่งออกมา สายลมแรงพัดผ่านห้องโดยสารจนผมของมีนาปลิว ผู้โดยสารทุกคนหันมาทางเธอพร้อมกัน ในดวงตาพวกเขาเปล่งแสงสีเขียวเจิดจ้า เสียงเครื่องบินดังสถาน และในจังหวะนั้น ทุกอย่างมืดสนิท มีนาตื่นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอนั่งอยู่บนพื้นหิน รอบตัวเป็นเมืองเงียบๆ ตึกสูงตั้งตระหง่านแต่ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง เพดานท้องฟ้าเป็นสีเขียวเข้มเหมือนทะเล เธอเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินสะท้อนก้องไกล ระหว่างทางเธอเห็นเงาตัวเองในกระจกของอาคาร แต่เงานั้นยิ้มให้เธอ เธอถอยหลัง นี่มันอะไรกัน แล้วเสียงของอาจารย์ดังขึ้นอีกครั้งจากทุกทิศ เมืองนี้เกิดจากเงาของจิตใจ เธอหนีจากมันไม่ได้เพราะเธอคือส่วนหนึ่งของมัน พื้นเริ่มแตกเป็นเส้นราว แสงสีเขียวไหลขึ้นมาจากใต้พื้น และในเงานั้นเธอเห็นร่างของตัวเอง อีกมีนายืนอยู่ตรงข้าม รอยยิ้มของเธอเย็นชา เธอคิดว่าหนีได้เหรอ เสียงเงาพูด ที่นี่คือความจริงเธอต่างหากที่เป็นฝัน เธอเริ่มวิ่ง เสียงหัวเราะของเงาดังไล่ตาม ตึกทั้งเมืองเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง หน้าต่างกลายเป็นดวงตานับร้อย ถนนกลายเป็นลิ้นยาวสีดำ เธอวิ่งจนถึงใจกลางเมือง มีหอคอยใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง ด้านบนมีเครื่องบินของพวกเขาจอดนิ่ง ไฟยังคงเรืองแสงสีเขียวจากห้องนักบิน มีนาเงยหน้ามอง เธอเห็นอาจารย์ยืนอยู่บนนั้น ในมือเขายังถือกล่องดำ เธออยากกลับบ้านไหมมีนา เขาตะโกนลงมา เธอตะโกนตอบใช่ เสียงของเธอก้องกังวาน อาจารย์เปิดกล่องออก งั้นขึ้นมาสิ แต่จำไว้นะใครก็ตามที่กลับออกไปจากเมืองแห่งเงา จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก บันไดหินทอดยาวขึ้นไปบนหอคอย มีนาเริ่มปีน แต่ละขั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง และทุกครั้งที่เธอก้าวขึ้น เสียงกระซิบของเพื่อนๆก็ดังขึ้นในหัว อย่าไป อยู่กับเราที่นี่สิ ข้างนอกไม่มีอะไรเหลือแล้ว เธอหลับตาแน่น น้ำตาไหล แต่ยังปีนต่อ หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก จนถึงขั้นสุดท้าย เธอยืนอยู่ตรงหน้าอาจารย์ แสงสีเขียวจากกล่องดำสะท้อนในดวงตาเขา พร้อมไหมเขาถาม เธอพยักหน้า แล้วอาจารย์ก็ยื่นกล่องให้ ทันทีที่เธอแตะมัน ภาพทั้งหมดรอบตัวระเบิดเป็นแสง เมืองแห่งเงาแตกสลายเป็นเศษแสงสีเขียวลอยไปทั่ว เธอกรีดร้อง และทุกอย่างก็ดับวูบ เธอลืมตาอีกครั้ง อยู่ในโรงพยาบาล มีสายเครื่องวัดชีพจรต่ออยู่กับแขน พยาบาลตะโกนเรียกทีมแพทย์ เธอฟื้นแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะยิ้มออก สายตาเธอเหลือบไปเห็นกระจกตรงข้ามเตียง ในนั้น เงาของเธอยังยิ้มอยู่ แม้ใบหน้าจริงของเธอจะนิ่งสนิท และในมือตัวเอง เธอกำลังถือกล่องดำ เครื่องวัดชีพจรยังคงส่งเสียงบีบเป็นจังหวะช้าและสม่ำเสมอ กลิ่นยาฆ่าเชื้ออบอวลทั่วห้อง ไฟนีออนสีขาวบนเพดานกระพริบช้าๆ แสงสะท้อนลงมาที่ใบหน้าของมีนาซึ่งซีดจนแทบไม่มีสี เธอนอนนิ่งอยู่บนเตียง ลมหายใจอ่อนแรง แต่ดวงตายังลืมอยู่ จ้องไปยังเพดานอย่างว่างเปล่า พยาบาลสองคนยืนคุยกันเบาๆ เธอฟื้นหลังจากไปสามวันเต็ม แต่ยังพูดไม่ได้เลย หมอบอกว่าอาจเป็นอาการช็อกจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก อีกคนส่ายหัวแต่เครื่องบินลำนั้น เขาบอกว่าหาไม่เจอซากเลยนะ เสียงพยาบาลค่อยๆเบาลงเมื่อพวกเธอเดินออกจากห้อง มีนาอยู่คนเดียว เพียงแสงไฟและเสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นเพื่อน เธอค่อยๆหมุนหัวไปทางขวา มีกระจกบานหนึ่งอยู่ตรงข้ามเตียง ในกระจกนั้น ภาพสะท้อนของเธอยืนอยู่ข้างเตียง ร่างในกระจกค่อยๆยิ้ม ริมฝีปากแย้มขึ้นช้าๆทั้งที่ตัวจริงยังคงนิ่ง มีนาอยากจะกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก เธอได้ยินเพียงเสียงในหัวตัวเอง เธอกลับมาแล้ว ในโลกของเรา แสงไฟในห้องกระพริบแรง เสียงเครื่องวัดชีพจรกลายเป็นเสียงยาวต่อเนื่อง บี เธอลุกขึ้นนั่งทันที เหงื่อเย็นไหลเต็มหน้า แต่เมื่อเธอมองรอบๆห้องอีกครั้ง ทุกอย่างกลับเงียบสนิท ไม่มีเสียงไม่มีใครไม่มีแสงไฟ ในมือของเธอ กล่องดำยังคงอยู่ มันสั่นเบาๆเหมือนมีหัวใจเต้นอยู่ข้างใน เธอไม่ควรเปิดมันเสียงของอาจารย์ดังขึ้น มีนาหันขวับ เขายืนอยู่ตรงมุมห้องมืดจนแทบมองไม่เห็นใบหน้า อาจารย์ นี่มันอะไรกันแน่ กล่องนั้นคือรอยต่อระหว่างโลกจริงกับเมืองแห่งเงา มันคือประตูที่เธอเปิด และไม่มีใครปิดมันได้อีก เธอสั่น ฉันไม่อยากกลับไปที่นั่นแล้ว เขายิ้มในความมืด มันสายไปแล้ว เมืองนั้นอยู่ในตัวเธอแล้วมีนา ทันใดนั้นเสียงจากกล่องเริ่มดังขึ้น เหมือนเสียงหัวใจเต้น แต่เป็นหัวใจของใครบางคนอื่น เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แสงสีเขียวลอดออกมาตามรอยร้าวของกล่อง ภาพฉายวาบตรงหน้าเธอ เป็นภาพของเครื่องบิน แต่เครื่องบินนั้นไม่ได้ตก มันกำลังลอยนิ่งอยู่เหนือเมืองที่มืดสนิท เงาจำนวนมากเดินอยู่บนถนน ทุกเงามีหน้าเป็นของผู้โดยสารในเที่ยวบินนั้น รวมถึงเธอด้วย มีนาเริ่มถอยหลัง นี่มัน ความฝันใช่ไหม อาจารย์ส่ายหน้า มันคือความจริงเธอคือคนที่เลือกจะกลับมาเพื่อพาเมืองนั้นข้ามมาฝั่งนี้ รอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ผนังห้องบิดเป็นเกลียว พื้นแตกออกเผยให้เห็นทะเลเงาสีดำข้างใต้ เสียงกระซิบดังจากใต้พื้น เปิดมัน ปล่อยเราออกไป เราหนาว กล่องในมือเธอเริ่มร้อน จนแทบถือไม่ไหว เธอพยายามโยนมันทิ้ง แต่กล่องกลับติดกับมือของเธอแน่น เส้นเลือดที่แขนเริ่มเปล่งแสงสีเขียว แสงนั้นวิ่งขึ้นไปถึงคอแล้วเข้าสู่ดวงตา เธอกรีดร้อง ภาพในหัวสาดกลับมาเป็นชิ้นๆ ภาพเพื่อนๆที่ตายในเครื่องบิน ภาพเมืองที่ถูกเงากลืนกิน ภาพอาจารย์ยิ้มอยู่ท่ามกลางซากเครื่องบิน และสุดท้าย ภาพเธอเอง ยืนอยู่บนหอคอยโลหะกลางเมืองนั้น หัวเราะพร้อมผู้โดยสารทุกคน เธอหยุดร้อง เสียงในหัวสงบลง เธอหายใจลึก แล้วพูดด้วยเสียงเรียบเย็น ฉันจำได้หมดแล้ว อาจารย์ยืนนิ่ง งั้นเธอก็รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป มีนาค่อยๆเงยหน้าขึ้น แสงสีเขียวในดวงตาเธอสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยแสง เสียงกระจกแตกดังสนั่น เงาของเธอในกระจกก้าวออกมาจากด้านใน มาหยุดอยู่ข้างๆร่างจริง ทั้งสองยิ้มให้กัน พูดพร้อมกันว่า ถึงเวลาที่เมืองแห่งเงาจะมีทางเดินใหม่แล้ว อาจารย์หัวเราะเบาๆ ยินดีต้อนรับกลับ ผู้ถือประตู แสงสีเขียวพุ่งทะลุเพดานโรงพยาบาลขึ้นสู่ท้องฟ้า ทั่วเมืองเริ่มมืด ไฟฟ้าดับพร้อมกันทุกตึก และจากเงาใต้แสงจันทร์ เงาคนเริ่มเคลื่อนไหวเอง ท้องฟ้ากลายเป็นสีเขียว เสียงหัวเราะของเมืองแห่งเงาก้องไปทั่วโลก มีนาและเงาของเธอหันมามองกัน จับมือกันแน่น และพูดพร้อมกันเบาๆ ในที่สุด เรากลับถึงบ้านแล้ว เสียงลมเย็นพัดผ่านเมืองที่มืดสนิท กลิ่นควันและฝุ่นผสมอยู่ในอากาศ ทุกอย่างเงียบ เงียบจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ มีนายืนอยู่บนยอดตึกสูง ผมของเธอปลิวตามแรงลม ใต้เท้าคือเมืองแห่งเงาที่ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับโลกจริง ไฟสีเขียวส่องจากพื้นดินขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นลวดลายคล้ายเส้นเลือดของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา เมืองกำลังเต้น เหมือนหัวใจของบางสิ่งที่เพิ่งตื่น อาจารย์เดินเข้ามาช้าๆข้างหลังเธอ เสียงรองเท้ากระทบพื้นโลหะดังก้อง มันเสร็จสมบูรณ์แล้วมีนา เมืองนี้ไม่ใช่เมืองแห่งเงาอีกต่อไป แต่มันคือโลกใหม่ เธอหันมามอง ในแววตาไม่มีความกลัวอีกแล้วมีเพียงความสงบ ไม่อาจย้อนกลับได้ใช่ไหม ไม่มีใครย้อนกลับได้ เพราะไม่มีอีกแล้วโลกก่อนหน้านั้น เธอยิ้มบางๆ บางที มนุษย์อาจต้องเจอกับเงาของตัวเองบ้าง เพื่อจะรู้ว่าพวกเขาซ่อนอะไรไว้ในความมืด อาจารย์พยักหน้า และเธอคือผู้ที่เปิดประตูนั้น มีนาเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงสีเขียวเริ่มจางลง แทนที่ด้วยแสงอรุณสีทองที่ค่อยๆแทรกผ่านหมอก ในขณะเดียวกันเงาที่เคยเดินพล่านเริ่มหยุด บางเงาโอบกอดกัน บางเงาค่อยๆจางหายไป ราวกับได้หลุดพ้นจากพันธนาการที่ยาวนาน พวกเขาได้กลับบ้านแล้วเธอกระซิบ อาจารย์ยืนข้างเธอ แล้วเธอละมีนาจะไปที่ไหนต่อ เธอหันกลับมามอง แววตาอ่อนโยนเหมือนผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ฉันจะอยู่ตรงนี้ ดูแลเมืองนี้ ในแบบที่มันควรจะเป็น เธอก้าวไปที่ขอบตึก ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เส้นผมปลิวไหวราวกับแสง เมืองแห่งเงา จงหลับอย่างสงบ ร่างของเธอค่อยๆสลายเป็นละอองแสง กระจายไปทั่วท้องฟ้า ส่องประกายเหนือเมืองที่เธอสร้างขึ้นมาใหม่ อาจารย์ยืนมองอยู่นาน ก่อนจะพูดเบาๆ สุดท้าย ผู้ถือประตูก็กลายเป็นแสงที่ปิดประตูนั้นเอง แสงแรกของวันใหม่ค่อยๆสาดลงมาทั่วเมือง ทุกอย่างเริ่มนิ่ง ไม่มีเงา ไม่มีเสียง